เหตุผลที่ Kissy Missy ช่วยเราไว้ในเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 2 แล้ว Huggy Wuggy ไปไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV เช่นเคย วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครอย่าง Kissy Missy กัน ซึ่งตัวละคร Kissy Missy ได้ปรากฏตัวมาหลังจากที่เราลงมาในเกมที่ 2 เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะลงมาได้ยินเสียงบางอย่างนะครับ แล้วเราก็จะพบกับเส้นทางรางรถไฟ ที่จะเป็นรถรางให้เราไปไขปริศนาในการเปิดประตูนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดประตูนั้น เราจะปรากฏว่าได้ยินเสียงของสัญญาณเตือนภัยนะครับ ที่บอกว่าจะมีตัวละครที่หน้าตาคล้ายกับ Huggy Wuggy โผล่มานั่นเองนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราจะได้พบว่าเป็นตัวละคร Kissy Missy ครับที่ยิ้มให้กับเราแล้วก็ได้มองตาเราเสร็จแล้วเธอช่วยเปิดสวิตช์ประตูให้ แล้วเธอก็เดินหนีไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันก่อนว่าตัวละคร Kissy Missy เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีลักษณะเหมือนกับ Huggy Wuggy หลังจากที่ Huggy Wuggy โด่งดังไปในช่วงปี 1984 นะครับ เจ้าตัวละคร Kissy Missy ก็ถูกวางจำหน่ายมา 1 ปีหลังจากที่ Huggy Wuggy นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมา โดยบริษัท Playtime เนี่ยความต้องการที่จะให้ Huggy Wuggy มีเพื่อนสนิทเป็นตัวละครสาวนะครับ นั่นก็คือ Kissy Missy นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโอกาสดีครับที่จะได้สร้างตัวละครเพศหญิงด้วย แล้วก็มีลักษณะหน้าตาที่คล้ายกับ Huggy Wuggy เพียงแค่เปลี่ยนสีไปเท่านั้นเองนะฮะ ทั้งเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อเจ้าตัว Huggy Wuggy กับ Kissy Missy ไปเล่นด้วยกันได้นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละคร Kissy Missy เนี่ยมันมีสาเหตุอะไรกันบ้าง ผมว่าเริ่มจากสาเหตุแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของข้อมูลที่ผมได้ไปเจอมาในเกม Poppy Playtime นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้าตัว Kissy Missy เนี่ยได้ปรากฏตัวมาเป็นเฉพาะแค่โปสเตอร์เท่านั้น โดยจะมีข้อมูลที่อยู่ใน NFT นะครับที่เปิดเผยว่าในข้อมูลคร่าวๆของ Kissy Missy ที่เคยวางข้อมูลไว้ใน NFT จะมีการอธิบายว่า Kissy Missy เป็นมากกว่าตัวละคร Huggy Wuggy เธอโดดเด่นกว่า เธอเป็นเหมือนกับจุดเด่นของบริษัท Playtime เลยก็ว่าได้ และมีอีกหลายเรื่องที่ผู้คนยังไม่รู้เกี่ยวกับเธอ จงเชื่อฟังเธอและมองเธอเหมือนกับหญิงสาวฟองซี่สีชมพูนะครับ โดยในโปสเตอร์มีการอธิบายว่า Kissy Missy เนี่ยจะเริ่มดูแลและก็เป็นคนดีกับทุกคน แล้วเธอจะโชว์ตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ แล้วเธอมักจะพยายามไม่ซ่อนตัวอยู่หลังประตูเพื่อต้องการจะให้ลิทเพียตกใจ Kissy Missy ไม่ควรจะทำไม่อยู่ในช่วงเวลาที่บริษัทปิดห้ามให้ Kissy Missy งัดแงะเครื่องจักรแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆ ห้ามให้เธอเข้าไปอยู่ในห้องนวัตกรรม ซึ่งพอเขาทิ้งข้อความแบบนี้ออกมานะครับทำให้ผมสันนิษฐานได้ประมาณ 2 อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือว่า Kissy Missy เนี่ยจะมีความโดดเด่นกว่า Huggy Wuggy คิดว่า Huggy Wuggy เนี่ยมีพฤติกรรมที่ไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกับเจ้าตัว Kissy Missy หลังจากที่มีการทดลองเจ้าตัวทดลอง 1170 อย่าง Huggy Wuggy ไป มีความเชื่อง มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดี แต่ว่ายังขาดตรงที่ว่ามันยังมีความรุนแรงอยู่นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อผู้เล่นนะครับได้เจอกับ Huggy Wuggy พอมันจับตัวเราปุ๊บมันจะจัดการเราทันทีเลยครับในส่วนต่อมาก็คือ Kissy Missy ถ้ามีพฤติกรรมเดียวกันกับ Huggy Wuggy จริง เวลาเจอหน้าเราตอนแรก มันจะพยายามจะเข้ามาจัดการเราทันทีเลยนะครับ ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบริษัท Playtime Company เนี่ยทุกๆตัวละครนะครับมีเป้าหมายของตัวเองนะครับทุกตัวละครมีแนวคิดของตัวเองเพราะว่าเราได้รู้ความจริงแล้วว่าการทดลองที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับมันมาจากสาเหตุที่คนนะครับอยู่ข้างในตุ๊กตานั่นเองนะครับเรามีการเปิดเผยข้อมูลแล้วว่าการทดลองใน Game Station แล้วก็การทดลองกับตัวละครอย่าง Mommy Long Legs เนี่ยจะมีชื่อของคนที่เป็นชื่อและก็นามสกุลจริงๆนะครับนำมาถูกทดลองเสร็จแล้วก็จะนำมาอยู่ในร่างของตุ๊กตานั่นเองซึ่งหมายความว่าตุ๊กตาทุกตัวเนี่ยเป็นเด็กที่ถูกฆ่าตายไปแต่ว่าก็ยังมีจิตใจของตัวเองอยู่นะครับนั่นหมายความว่าเจ้าตัว Kissy Missy เนี่ยก็กำลังจะเริ่มทำเหตุการณ์ตามเป้าหมายของเธอนะครับโดยที่มันจะเหมือนกับมีการวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวละครอย่าง Huggy Wuggy เนี่ยก็จะตามไล่ล่าเรานะครับตัวละครอย่าง Mommy Long Legs เนี่ยเธอต้องการที่จะดูผู้เล่นทุกทรมานโดยที่มีเป้าหมายก็คือเธอมีความสามารถแค่ดูแล้วเธอก็จะพยายามพาผู้เล่นนะครับไปยังเกมต่างๆที่ Game Station เหมือนกับที่เธอเคยทำตอนที่เด็กๆที่เคยทดลองเมื่อ10ปีก่อนเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ Mommy Long Legs ก็คือต้องการที่จะดูเด็กๆเล่นพวก Game Station ในทฤษฎีต่อมาตัวละครอื่นๆก็มีหน้าที่ของตัวเองเหมือนกันนะครับเป้าหมายของแต่ละตัวก็มีความต่างกันนะครับเจ้าตัวบันโซก็มีเป้าหมายในการแค่ตีฉาบอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเป้าหมายอื่นนะครับอย่างเช่นการไล่ล่าเราส่วนต่อมาก็คือเจ้าตัวละครอย่าง PJ Pug-a-Pillar ก็มีลักษณะเดียวกันนะครับก็คือจะเดินตามไล่ล่าเราแต่ว่ามันจะเดินตามแล้วก็จัดการเราเฉพาะตอนที่เปิดไฟเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นพฤติกรรมของลักษณะที่เป็นแบบเดียวกันนะครับผมคิดว่าเขาก็น่าจะจัดการเราแบบ Huggy Wuggy นะครับก็คือมันจะวิ่งไล่เราแล้วก็จัดการเรานั่นเองแต่ว่าเหมือนทุกตัวละครมีเป้าหมายแล้วก็มีกลไกในการคิดที่แตกต่างกันนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็มาผนวกกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Kissy Missy เลยเพราะว่าสิ่งที่ Kissy Missy ทำเนี่ยก็คือสิ่งที่พยายามที่จะแหกกฎต่างๆของบริษัทนะครับซึ่งเธอพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างคือว่ามันจะมีพวกรอยเลือดแล้วก็ตุ๊กตาต่างๆที่ถูกจัดการไปอย่างเสียหายนะครับผมคิดว่าถ้าตุ๊กตาเหล่านี้นะครับอยู่ในที่ที่ถูกขังเอาไว้หรือว่าถูกจับเอาไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ว่าไม่น่าจะโดนอะไรบางอย่างนะครับจัดการนั่นเองนะฮะซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ Kissy Missy พยายามจะปลดปล่อยเจ้าพวกตุ๊กตาออกมาจากบริษัท Playtime นั่นเองนะครับแล้วก็พยายามที่จะควบคุมตัวละครบางอย่างนะครับไม่ให้เลยเถิดเกินไปซึ่งหมายความว่า Kissy Missy เนี่ยมีเป้าหมายในการช่วยเรามากกว่าแค่ครั้งเดียวด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่ Kissy Missy มองเราด้วยสายตาแบบนั้นเนี่ยหมายความว่าเธอได้คิดแล้วนะครับแล้วก็ตระหนักแล้วว่าตัวเราเนี่ยมีค่าในการที่จะทำอะไรบางอย่างนะครับใน chapter ต่อไปนั่นเองนะฮะแตกต่างจากตัวละครอย่างเจ้าป๊อปปี้มากๆเลยป๊อปปี้เนี่ยมีลักษณะที่ไม่ใช่เป็นแบบที่ Kissy Missy ทำแต่พยายามที่จะหลอกล่อเราให้ทำอะไรบางอย่างนั่นเองนะครับมันจะมีคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวป๊อปปี้กันต่อนะครับ ส่วนต่อมาคือเจ้า Huggy Wuggy ไปไหนครับ หลังจากที่เราได้ต่อสู้กับเจ้า Huggy Wuggy ใน chapter ที่ 1 ไป มันได้ตกลงไปสู่ทางใต้ดินนะครับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเลือดอยู่ตรงรอยท่อ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นคนที่อยู่ภายในตัวนะครับ หมายความว่าตุ๊กตาทุกตัวนะครับ อาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่ามีคนอยู่ข้างในนั้น แต่ว่าอาจจะมีร่างกายที่บิดเบี้ยวนะครับ แล้วก็เข้าไปประกอบการกลายเป็นตุ๊กตาอย่างเจ้าตัว Huggy Wuggy ขึ้นมา Huggy Wuggy ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ในตรงบริเวณโรงจ่ายน้ำนะครับ ที่เราต้องไปแก้ไขปริศนาของเจ้าตัว Yellow Bee นะครับ มันจะมีฉากหนึ่งครับ ที่จะมีท่อท่อหนึ่งที่เหมือนกับว่าจะมีรอยเลือด แล้วก็เลยมีรอยขนของเจ้าตัว Huggy Wuggy ติดอยู่ด้วยนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าเจ้า Huggy Wuggy อาจจะอยู่ในท่อท่อนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะการรักษาตัวเองอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมคิดว่า Huggy Wuggy ยังไม่ตายนะแล้วก็น่าจะยังคงมาไล่ล่าเราใน chapter ที่ 3 ก็เป็นได้นะครับ ส่วนทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการตีความทฤษฎีว่าทำไม Kissy Missy ถึงมาช่วยเราในฉากที่ปิดประตู แล้วเธอก็หนีไปนั่นเอง นั่นก็เป็นในส่วนของการตีความเฉยๆว่า Kissy Missy อาจจะเป็นตัวละครที่เป็นฝ่ายดีตัวเดียวที่เราจะได้เจอกันในเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 3 นั่นเองนะฮะยังไงก็เดี๋ยวมาต่อกันในคลิปวิดีโอตอนหน้าครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของตัว Poppy แล้วก็จะมีตัวประวัติของ Mommy Long Legs อีกนั่นเองนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ